ผม พักอาศัยในหมู่บ้านสายสัมพันธ์4นะฮะแล้วปรากฏว่าท้ายหมู่บ้านเนี่ยมันจะเป็นหนอง เขาเรียกว่าหนองน้อยเนี่ยจะมีพื้นที่ประมาณ13ไร่ที่เป็นหนองนะฮะความสมบูรณ์มันสมบูรณ์อยู่แล้วและการที่นำดินจากบึงเนี่ยนะฮะมาถมในหนองเนี่ยผมคิดว่ามันจะทำให้หมู่บ้านผมเนี่ยเป็นแอ่งกระทะเวลาหน้าน้ำมาปุ๊บน้ำไม่มีที่ระบาย นะฮะผมก็เลยร้องเรียนไปที่อบต.นะฮะแจ้งความไปที่ตำรวจแล้วก็มาร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรม นะฮะก็เลยวันนี้ก็ได้รองผู้ว่าเข้ามาแก้ไขแต่ก่อนที่จะมาถึงท่านรองเนี่ยผมไปโทรไปที่แจ้งที่อบต.ก็ยังไม่มีการขยับเขยื้อนตั้งแต่วันที่28นะฮะก็เลยท่านรองเข้ามาดูตอนบ่ายก็โอเคไม่มีการแก้ไข ครั้งแรกมันเมื่อวานตอนเช้าที่ผมไปกับนักข่าว คุณสิทธิพจน์เนี่ยปรากฏว่าก็ยังมี10 ล้อเนี่ยเข้ามาถมดินเรื่อยๆโดยไม่เกรงกลัวต่อชาวบ้านที่เข้าไปดูนะฮะไม่หยุดจนกระทั่ง ได้ความกรุณาจากทหารของที่พิจิตรเนี่ยเข้าไประงับการถมดินถึงจะหยุดครับตอนประมาณช่วงบ่ายๆประมาณนี้ถึงจะหยุดถ้ามันหยุดผมคิดว่าป่านนี้เกือบจะเต็มแล้ว
ที่หนองเนี่ยมันก็เป็นที่ระบายน้ำปลายท่อระบายน้ำของหมู่บ้านเนี่ยไปที่นั่นหมดเลย ถ้าถมปิดไปเนี่ยเวลามีเหตุน้ำท่วมอุทกภัยหรือว่า น้ำฝนตกเยอะๆเนี่ยมันจะระบายไม่ทันมันก็จะเอ่อล้นตามท่อนะครับซึ่ง ก็ได้คุยกับคนในหมู่บ้านแล้วก็ทุกคนก็ไม่เห็นด้วยนะครับที่เขาจะเอามาทิ้ง โดยที่ไม่ทางนี้ไม่ได้รับรู้อะไรกันเลย
คือตัวแทนท่านผอ.ทรัพยากรน้ำภาค 9 นะท่านก็คงต้องปรับคืนคือมันมี2แนวทางนะครับแนวทางแรกทำได้เหมือนเดิมก็คือต้องปรับสภาพพื้นที่หนองน้อยเนี่ยให้คงสภาพเดิม นะครับก็คือต้องขุดดินคืนไปหมดนะครับอีกแนวทางหนึ่งที่ท่านผู้แทนบอกว่าก็คือเดี๋ยวจะไปประชุมประชาคมนะครับอาจจะว่าต้องแบ่งดินส่วนหนึ่งที่เหลืออยู่แล้วก็ทำเป็นคลองคันดินนะครับเพื่อที่อาจจะต้องใช้คือให้เกิดประโยชน์แต่น้ำต้องไหลลงหนองน้อยได้เหมือนเดิม